คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมสู่การเป็นพลเมืองสุขภาพดีแล้วหรือยังกรมอนามัยเขามาชวนนับขาบนำสุขภาพลดเสี่ยงลดโรค NCD กันค่ะ
นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ชวนอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ร่วมกิจกรรมรณรงค์โครงการวัยทำงานสุขภาพดีด้วยเวชศาสตร์วิถีชีวิต เตรียมพร้อมสู่การเป็นผู้สูงอายุสุขภาพดี ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปีงบประมาณ 2568 นับครับนำสุขภาพลดเสี่ยงลดโรค NCD ในพื้นที่เขตเมือง
เรื่องของ การดูแลสุขภาพของ พี่น้องอสส แล้วก็ขอให้อสสช่วย รณรงค์ ไปถึงประชาชนในกรุงเทพมหานคร ให้ทำความเข้าใจกับการบริโภค อาหารโดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตนะเป็นจุดเริ่มต้น เพราะสถิติของคนกรุงเทพเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยมากกว่า คนต่างจังหวัด เราจะหยุดการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนกรุงเทพในเรื่องของโรค NCD เป้าหมายคือ 50 ล้านคนทั่วประเทศ เราเชื่อมั่นว่าในปีงบประมาณหน้าเนี่ย เมื่อ NCD ลดน้อยลง หรือเราเพิ่ม ในลักษณะ ของมินิคลินิก telemed เข้ามาในกรุงเทพเนี่ย จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนะครับ เริ่มดำเนินการตรงนี้เข้ามาเนี่ย จะเป็นการผ่อนคลายให้ประชาชนในกรุงเทพ ที่ต้องการที่จะย้าย สถานบริการการรักษานะครับทางการแพทย์เนี่ย ก็จะเบาบางลงไปนะครับ ความกังวลก็จะหมดไป แล้วเชื่อมั่นว่าทำแล้วประสบความสำเร็จ เพราะได้รับการสนับสนุนจากอสส อสม ทั่วประเทศ
การขับเคลื่อนกิจกรรมนับครับนำสุขภาพลดเสี่ยงลดโรค NCD ในพื้นที่เขตเมืองครั้งนี้ มีเป้าหมายให้อสสในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 50 เขตที่มีอยู่ประมาณ 13,000 คน สร้างการรับรู้ให้กับประชาชน สามารถจัดการสุขภาพตัวเองเพื่อลดเสี่ยงลดโรค NCD ด้วยการนับคาร์บตามนโยบายคนไทยห่างไกล NCD ที่มุ่งหวังให้คนไทยกินเป็นไม่ป่วยสวยหล่ออายุยืน